สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมา บวชฟักทองนะคะ ฟักทองญี่ปุ่นของป้าส้มนะคะ วันนี้ใช้กะทิกล่องนะคะ ส่วนน้ำใสๆที่อยู่ข้างล่างก็คือเป็นน้ำของมะพร้าวนะคะ เป็นมะพร้าวน้ำหอมนะคะ เราก็จะ บวชฟักทองใส่มะพร้าวอ่อนนะคะนี่ค่ะ ก็ซอยเป็นชิ้นเล็กๆแล้วนะคะ แล้วก็ใส่ไปเลยนะคะ กะทิจะได้หอมมากขึ้นนะคะ ใส่ทั้งน้ำใส่ทั้งเนื้อเลยนะคะ อันนี้เป็นบวชฟักทองโบราณนะคะ อันนี้ฟักทองเราก็ใช้ต้มหรือใช้นึ่งก็ได้นะคะ เพราะว่ากะทิเป็นกะทิกล่องถ้าเคี่ยวมากไปเดี๋ยวแตกมันแล้วจะไม่อร่อยนะคะ เดี๋ยวอันนี้ก็ใส่กะทิลงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวรอเดือด ก็จะใส่ฟักทองแล้วก็ใส่ไข่นะคะ บวชฟักทองโบราณจะใส่ไข่ด้วยนะคะ วันนี้ก็ใส่ไข่2 ฟองนะคะ เมื่อกะทิเริ่มเดือดเราก็จะใส่น้ำตาลลงไปนะคะ นี่ค่ะ น้ำตาลอันนี้ก็จะเป็นของวังขนายนะคะ น้ำตาลจากจังหวัดขอนแก่น ถ้าเป็นมิตรผล น้ำตาลจะมีแป้งปนนะคะ อันนี้ก็จากการที่เป็นคนทำขนมนะคะทำขนมตามงานนะคะ ถ้าเคี่ยวน้ำตาลที่หวานที่สุดเลยคือวังขนายนะคะ แต่ถ้าน้ำตาลที่กินนัวๆเชื่อมมันเชื่อมของอื่นอร่อยก็คือยี่ห้อลินนะคะ แต่ถ้าทำเป็น พวก ทองหยอดฝอยทองก็ใช้เป็นของ มิตรผลนะคะ น้ำตาลนี้เราใส่ปรับตามชอบนะคะ ใครชอบหวานมากหวานน้อยนะคะ แต่ละบ้านจะกินไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นการทำกินเองนะคะ ไม่ได้ทำขายนะคะ ถ้าทำขาย ก็จะต้องบอกปริมาณให้ชัดเจนนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นไข่2 ฟองนะคะ เราก็ คุยๆให้เขาแตกสักนิดนึงนะคะ แล้วเราก็ใส่ลงไปนะคะ เพราะว่า ฟักทองเรานึ่งหรือว่าเราต้มก็ได้นะคะ ให้สุกก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นเราเคี่ยวไปเดี๋ยว กะทิ จะแตกมันเกินไปจะไม่อร่อยนะคะ เดี๋ยวรอให้ไข่สุกแล้วเราก็จะใส่ฟักทองลงไปก็เป็นอันว่าเสร็จนะคะ นี่ค่ะ ลืมบอกไปนะคะว่าใส่ ใบเตยลงไปด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มกลิ่นหอมจาก น้ำมะพร้าวอ่อนนะคะ น้ำมะพร้าวอ่อนหรือว่าเนื้อมะพร้าวอ่อนนะคะ อันนี้ก็จะใส่ เนื้อฟักทองลงไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ ฟักทองกินอร่อยมากเลยเนื้อเหนียวหนึบดีจัง นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็รอให้เดือดอีกครั้งนะคะ นี่ น่ากินไหมคะ สีสดใสเชียว ลืมบอกไปนิดนึงนะคะว่า ให้ใส่เกลือสมุทรนะคะ เกลือสมุทรหรือเกลือทะเลนะคะ ลงไปสักหยิบมือนึงนะคะ ไม่ใช้เกลือป่นนะคะ เพราะเกลือป่นจะเค็มเกินไปนะคะ กะไม่ถูกนะคะ ก็จะใช้เกลือป่น ไม่ได้ ถ้าทำขนมนะคะ เดี๋ยวมือหนักมือเบาไปไม่เท่ากันนะคะ ก็จะใช้เกลือสมุทรคือจะมีรสกลมกล่อมนะคะ ตอนนี้ก็เดือดเต็มที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตักใส่ชามกันนะคะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วค่ะสำหรับ บวชฟักทองโบราณนะคะ สูตรเด็ดเคล็ดลับมีในคลิปนะคะ ดูจบแล้วก็ จะได้เคล็ดลับดีๆนะคะ ในการทำขนมไทยนะคะ ไทยโบราณ สามารถทำขายได้เลยนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ